ไหนพี่หาหัวใช่
ไหนครับ มีเข้าเมืองด้วย
ฮะ จะมาเจอเข้าเมืองเลยใช่
อันนี้เหรอ ไปไหนหรือเปล่ามีอะไรเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกแค่เขาให้เขาไปเฉยๆอ่ะเขาไป เที่ยวหายข่าวอ่ะ
หัวที่แหวนแหวนสว่างแหวนสว่างก็คือ
ขาวน้องขาว น้องขาว
น้องชายออกมาตามตัวพวกเราบอกว่าให้กลับไปเที่ยวหาน้องขาว
แต่ว่านี่ก็ไปอยู่มาตั้งแต่เกือบอาทิตย์แล้วมั้ง
ใช่เป็นไงบ้างน้องดื้อป่ะ
ก็เรียนรู้อยู่พอเรียนรู้วิชาอยู่
เริ่มเริ่มภาษาเริ่มได้ยังภาษาเริ่มได้ยัง
วิชาอะไรวะ
ก็จะได้ละ
เอาไม่เป็นองครักษ์เหรอ
ก็เข้าไปคุยอันเนี้ยเข้าไปเจอข้างในอ่ะ
แต่ว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนไปแล้วไม่ได้เป็นองครักษ์แล้ว ทุกคนครับอย่างที่ผมเข้าไปผมดีใจอย่างแรกคือน้องขาวไม่ได้เป็นแค่องครักษ์ธรรมดา ไม่ได้เป็นแค่องครักษ์อย่างเดียว ก็คือรับหน้าที่ฝึกเรียนเป็นหมอดูแทนหมอดูที่เสียไป พี่ๆครับ น้องตั้งใจมากๆคือ ทำทุกอย่างเพื่อทดแทนบุญคุณของคนลับแลที่เขารับไปเลี้ยง กราบสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผม
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะ
พาไปเรื่อยนะครับผม
ตอนนี้เราสองคนก็อยู่ใจกลางน้ำตก ที่เราเคยมาทุกคนเป็นน้ำตกร้างก็ว่าได้แล้วก็วันนี้ที่สำคัญเราจะมาจุดที่เราเคยมาเจอ อ่าพระธิดาพระราชา
บาลูภรรยาด้วยตรงนี้ที่เคยอาบน้ำ
ใช่จุดนี้เป็นจุดที่เขาเคยอาบน้ำมา
ซึ่งต้องบอกว่า
ล้างเนื้อล้างตัว
สภาพอากาศเป็นใจมากอากาศดีมากพวกเราจะมา
ถูกต้อง
ตั้งแคมป์นั่งพักตรงริมน้ำพี่ๆ
ใช่
ซึ่งอาจจะเป็นภาพเดิมๆบรรยากาศเดิมๆป่าเดิมๆแต่แต่ละวันของเราอ่ะมันเป็นอะไรว่าเดี๋ยว
วันที่ดีก็คือ
วันที่ดีแล้วก็เดี๋ยวฝนตกบ้างเดี๋ยวแดดออกบ้างบางทีมันไม่เหมือนกันทุกพี่ทุกพี่
มันมีหลายเหตุการณ์หลายสถานการณ์ที่เรามาที่นี่แล้วเจอ
ถึงที่เดิมแต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิมเลยพี่นะ
ถูกต้องทุกคน
ต้องไปดูว่าจะสวยแค่ไหนเพราะว่าตอนแดดออกเนี่ยในธรรมชาติในสายสายน้ำในป่าเนี่ยมันจะออกมาสวยสว่างมีออร่ามากพี่พี่
ใช่ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนน้ำมันจะขึ้นแล้วก็ที่สำคัญพวกธรรมชาติในป่ามันจะเขียวสวยพี่
ใช่
ไม่เหมือนหน้าแล้งนะทุกคนนะหน้าฝนแบบนี้ทุกอย่างเขียวขจีดูสดใสไปหมดพี่อยากให้พี่ได้ดูไปพร้อมกันรับชมบรรยากาศพร้อมกันทุกคนโอเคไปกันเลยฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด วี สอง แล้วก็ถ้ามีโอกาสมีเวลาจริงๆเราจะมาทำกับข้าวจุดนี้กันมาปิ้งย่างมาทำเป็นพวกเมนูอาหารต่างๆที่กินง่ายๆสบายๆในป่า
ใช่ ใช่
พี่ๆหลายคนคอมเมนต์มาเยอะมาก
ไอ้ที่ ไอเป็นหมูย่าง
อ่า
มาม่าต้ม
อ่า
แล้วก็หุงข้าวมาเองเพราะว่าการที่หุงข้าวในป่าผมบอกเลยว่ามันใช้เวลามากมันกินเวลามากถ้าเราหุงมาใส่กระปุกข้าวใส่ถุงหุงร้อนมาอาจจะไวขึ้นแต่ถ้าเรามาทำเองที่เนี้ย
ใช่ โคตรเสียเวลา อ่า
มันจะเสียเวลาในการทำกับข้าวอย่างอื่นด้วย
จากที่ทำกับข้าวหนึ่งชั่วโมงอาจจะกลายเป็นสองชั่วโมงทีนี้เราเลือกที่แบบว่าหุงข้าวมาแล้วก็มาทำกับข้าวกุนเชียงไข่ทอดหรือว่าเป็นพวกไข่ต้มที่นี่แทนดีกว่า
ใช่ ใช่
รวดเร็วกว่าทุกคนนะ
ใช่
ไปเดินทางครับผมไปพบกันที่จุดที่เราจะไปเลยทุกคน
ไป
let's go ไปพี่ตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดที่เราจะไปทุกคนจุดที่เราเคยไปเจออย่างที่บอกต้นคลิปไปนะตอนที่เปิดคลิปไปก็จะมีพระราชาพระราชินี เอ่อหรือเป็นเอ่อบาลูก็เคยมารวมทั้งน้องชายผมก็เคยมาที่นี่ทุกคนนะ มาล้างเนื้อล้างตัวมาชำระร่างกาย น้ำตกสายนี้พี่บอกเลยว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ผมเชื่อนะเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ผมเชื่อว่ามีนะที่นี่มีจริงๆ ตึ๊บ ต้องค่อยๆเดินจริงทุกคนเดินไม่ดีลื่นล้มนะหินก็เยอะ ขี้ตะไคร่ก็เยอะไอ้ที่ ตรงนี้น้ำจะขึ้นหน่อยเพราะว่าฝนตกต่อเนื่องกันทุกวันตอนเย็นนะ ช่วงนี้ฝนจะตกตอนเย็นมากกว่าพี่ ดูบรรยากาศรอบๆที่ทุกคนอย่างที่ผมบอกนะหน้าฝนจะเขียวหมดเลยทุกคน นี่ทุกอย่างจะเขียวขจีงดงามสวยงามมาก ถ้าใครชอบสายธรรมชาตินี้ทุกคนบอกเลยว่าตอบโจทย์ แล้วก็วันนี้ถือว่าโอกาสดีมากอากาศดีมาก ท้องฟ้าแจ่มใสไม่มีเมฆสักก้อนเลยพี่ โล่งโปร่งเลยโอเคไปแล้วไปแล้วกำลังไป ถึงแล้วเหรอ โอเคทุกคนตอนนี้ผมกับเล็กก็เดินทางมาถึงจุดที่เป็น น้ำตกที่เราจะมาตั้งแคมป์ชิวๆกันทุกคนนะ อย่างที่ผมบอกครับถ้ามีโอกาสมีเวลาจริงๆ เราสองคนจะมาทำกับข้าวให้พี่ เอฟ ซี ได้กินไปพร้อมกันดูไปพร้อมกันทุกคน ว่ามันน่ากินแค่ไหนที่นี่ถ้าทำกับข้าวแล้วไปดูกันนะ นี่ถึงแล้วทุกคนเจอไหม สวยมากดิ ลายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นี่พี่ ไม่มีการสรรสร้างขึ้นมานะ ธรรมชาติ original เลยบอกเลยพี่สวยงดงาม
ตอนนี้เราสบายใจไปแล้วคือไอ้สมิงมันตายไปแล้ว
ใช่ไอ้สมิงชุดขาวที่มันมาวุ่นวายก่อกวนนะ มันได้โดนพรานหารปิดชีพไปเรียบร้อยแล้วทุกคน โอ้โหอากาศดีมากทุกคนดูดิ
บอกแล้วแต่ละวันไม่เหมือนกันนะ วันนี้ฟ้ามืดๆอ่ะมันก็จะแบบว่าอึ้มครึ้มแต่วันที่แดดออกแบบเนี้ยดูดิส่องไปดิสวยงามมาก
ดูบรรยากาศดีพี่มีแสงเข้ามีเสียงน้ำมีต้นไม้ล้อมรอบเขียวๆโอ้โห
คือมองไงก็สวยอ่ะ โอ้เขาเก็บภาพก่อน
สวยมาก เนี่ยถ้าผมกล้องผมเป็นแบบว่า Pro Max นะพี่นะถ้าเป็นพวก Pro Max มันจะซูมมันจะสวยพี่ตอนใส่ insert แต่ว่าผมไม่ใช่ Pro Max ไงมันซูมมัน insert มัน insert ได้ไม่สวยมันพวก Pro Max พี่ดู จงพอใจสิ่งตัวเองมีทุกคนนะ ไม่โลภมากลาภก็จะไม่หายครับผม ปลาเล็กจะไปหาจุดที่นั่งกัน บรรยากาศจะนั่งบนหินอย่างเงี้ยชิวๆมากกว่า อะไรเงี้ย นั่งบนแท่นหินอย่างเงี้ยเล็ก ตรงกลางนั่งชิวๆนะรับบรรยากาศข้างล่างก็ร่มดีนะตรงนั้นนะตรงขอนไม้อะ ร่มมากเลย น้ำลึกนะระวังนะ ลึกเอาเรื่องเลยนะมึงไง อ่ะโอ้เสียวลื่นมาก ว้าว อากาศดีมาก ฝั่งนู้นก็น่าปลูกเปนอนเหมือนกันนะเนี่ยมีต้นไม้
แต่มันมันมืดเดี๋ยวอยู่กัด
เออมันทึบไปทุกคนอย่างที่บอกฮะยิ่งมืดยุงยิ่งชอบ น้ำตกธรรมชาติสุดๆเลยพี่ สวยงามมาก โอ้ อย่างได้ครับทุกคน โอ้ข้างบนนั้นตกสวยมากเลยใช่ปะ นู่น
ไหมอ่ะ
นี่เหรอ
ร้อน
โอเคอย่างนี้ถือว่าเราหลบมดไปในตัวด้วยเพราะช่วงนี้หน้าฝนนี้มดขึ้นมาเยอะมากแถวบนพื้นดินอ่ะ เราต้องเก็บไว้ที่แดดนี้หน่อยแล้วก็ไม่ให้มดมาวุ่นวายกับเรา เอาน้ำมากินไหมน้ำในกระเป๋าอ่ะ ช่องแรกเลยอ่ะ ช่องหน้าข้างหน้าเลยอ่ะเออ โอ้อากาศดีมากพี่เดี๋ยวตั้งกล้องอุ้ยน่าอาบน้ำมาแต่ว่ายังหนาวหนาวอยู่ค่อยอาบตอนร้อนๆแล้วกัน อ่าเดี๋ยวชี้จุดที่เราเคยเจอพระราชาพระชินีตรงนี้หน่อย ตรงไหนเล็กตรงนี้ป่ะ นู่นนู่นนู่นตรงแผ่นหินนู่น เดี๋ยวเผื่อวันนั้นเล็กจะมากับต้นไม้หรือว่าน้องกิจอะไรทุกคนตอนนี้เล็กกิจยังไม่เป็นคนเมืองลับแล อากาศดีมาก ชิวจัดเลยทุกคน นี่ตรงนี้ทุกคน โอ้นุ่ม โอ้เล็กตรงนี้น่านั่งเล็ก น่านั่งจัดเลยอะ เพราะเราจะนั่งตรงนี้กันนะเรียบๆไงเออผมจะตั้งกล้องไว้ นั่งชิวๆรับบรรยากาศ ว่า
แบบว่า
แหวนสว่าง อ่ะทุกคน เกิดเรื่องให้คิดอีกแล้วมีแหวนสว่างแล้วทุกคน
เมื่อกี้เดินไปที่กระเป๋าแล้วก็เปิดดูของ แว่นอันนี้สว่างขึ้นมาสองทีปับปับแรงมาก
เดี๋ยวนั่งนี้กันนะชิวๆ มุมกว้างดีกว่าไหมทุกคน ที่เห็นกว้างๆหน่อยถ้ามุมกว้างเออ โอ้อากาศดีจริงทุกคน โอเคเปล่า
โอ้ยอากาศดีจริงนะ สวยงามมากทุกคน นั่งทำอาหารสบายแล้วอย่างเงี้ย ชิลเลย แต่สว่างดีป่ะ แต่สว่างด้วย สว่าง โอ้ ลมลื่นตรงนี้ทุกคนเปรียบเสมือนที่นอนนะ เป็นโซฟาเลยพี่ดูดิถ้าเรา ฟูกมาปูเอาหมอนมานอนสบายเลย อาจจะเอียงเล็กน้อยแต่ว่าเชื่อว่านอนนอนได้อยู่แล้วทุกคน เอียงนอนได้เลยเป็นแบบหินเรียบนะสวย วู้ กันอยู่ข้างล่างกันทุกคน ปึ๊บ อากาศดีจริง อเล็ก
สวยนะ
เนี่ยตรงนี้ที่เราเคยเจอพระชาพาพระดามาอาบน้ำ ผู้หญิงมาอาบน้ำจุดนี้ เป็นแผ่นหินสำหรับนั่งอาบน้ำพอดีนะน้ำไหลเป็นเกาะกลางโอ้โหชิลมาก ต้นนี้ผมไม่รู้เป็นต้นอะไร
จะอาบน้ำไม่ยังไงโยมันอ่ะ
ต้นใหญ่มากแล้วมีใครมาฟันวะ
จะอาบน้ำไม่ยังไงโยมันเย็นอยู่ตอนเช้าอ่ะ
ไม่มีอะไรฟัน ใช่เราไม่อยากจะอาบตอนนี้เรายังหนาวอยู่นะ โหตรงนี้น่านอนมากเลยชิลจัด โอเค แล้วสองคนขอนั่งชิวๆไปก่อนทุกคนนะแล้วก็วันนี้ก็เป็นคลิปที่พาพี่มาชมธรรมชาติในป่าแล้วก็น้ำตกสวยๆบางคนอยู่ในเมืองอยู่กรุงเทพอยู่พวกจุดที่เราจุดที่ไม่ใช่แบบเราอะ
อาจจะไม่เคยเห็น
อ่า
น้ำภูเขาแบบนี้อาจจะเจอพวกตึกพวกรถลาแต่ก็ถือว่าพี่ๆดูไปดูดูคลิปผมนะก็ถือว่าเดินป่ามาด้วยกัน
ผ่อนคลายไปด้วยกัน
เหมือนมาด้วยกันก็แล้วกันนะคนนะก็
ใช่
ถ้า พี่ๆได้เห็นแบบนี้ถ้ามันเจอจริงๆอ่ะอาจจะสวยกว่านี้
ใช่
ในกล้องอาจจะไม่เท่าไหร่นะแต่เจอจริงๆอาจจะสวยกว่านี้เยอะเลย
ถูกต้องทุกคนอย่างที่บอกครับภาพสายตาจริงสวยที่สุดแล้วทุกคน นี่นะ บรรยากาศตอนนี้ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ทุกองศา
โอ้โหสวยจัดสวยจริง นี่ขนาดพวกผมเจอทุกวันอย่างนี้แล้วยังบอกว่าสวยแต่ถ้าพี่ เอฟ ซี ที่ยังไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนหรือเจอครั้งแรกจะขนาดไหนพี่
ไม่ตะลึงเลยเหรอตาโตว้าวเลยปะ
โอ้โหไม่อยากเห็นภาพนั้นแบบมันจะคงผมคงดีใจมากๆที่เห็นภาพนั้นนะทุกคนนะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ขอนั่งพักก่อนนะครับผมผมจะ insert บรรยากาศรอบๆพี่ เอฟ ซี ดูช่วงที่เรากำลังนั่งพักกันนะทุกคนนะ ไป ไปชิวไปเลย มาก
ไปพี่
ผม insert ให้พี่ดูบรรยากาศคร่าวๆรอบๆนะ ว่าสวยแค่ไหนเป็นไงครับ ชอบไหม ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ทีคอมเมนต์บอกกันได้ว่าตรงไหนไม่ชอบชอบไม่ชอบไงบอกกันได้เลยเราพร้อมจะปรับปรุงแก้ไขทุกอย่างที่พี่คอมเมนต์มานะครับผม ขออนุญาตทุกคน
ก็เรื่องการพูดที่เราพูดเร็วไปก็จะค่อยๆพัฒนา
ปรับตัว
บางทีบางสถานการณ์พวกเรารีบพูดตกใจตื่นเต้นจนมันรัวจนมันลิ้นพันกันนะพี่นะขออภัยด้วย
เอ๊ะ ใช่
อ้าว พี่ไปกินมาทุกคนน้องชายผมมา
ไป
น้องกิดมาพี่น้องกิดมาองค์ชายกิดมา
สวัสดี ไหนพี่หาหัว
ไหนมา ใช่
คน
เขาเมืองเข้าเมืองด้วย
ฮะ
จะมาเจอเข้าเมืองเลยใช่
นี่เหรอ
ไปไหนหรือเปล่ามีอะไรเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกแค่เขาให้เขาไปเฉยๆอ่ะเขาไป เที่ยวหายข่าวอ่ะ
หัวที่แหวนแหวนสว่างแหวนสว่างก็คือ
ขาวน้องขาว น้องขาว
น้องชายออกมาตามตัวพวกเราบอกว่าให้กลับไปเที่ยวหาน้องขาว
แต่ว่านี่ก็ไปอยู่บางแดเกือบอาทิตย์แล้วมั้ง
ใช่เป็นไงบ้างน้องดื้อป่ะ
ก็เรียนรู้อยู่เรียนรู้วิชาอยู่
เริ่มเริ่มภาษาเริ่มได้ยังภาษาเริ่มได้ยัง
วิชาอะไรวะ
ก็จะได้ละ
เอาไม่เป็นองครักษ์เหรอ
ก็เข้าไปคุยอันเนี้ยเข้าไปเจอข้างในอ่ะ
แต่ว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนไปแล้วไม่ได้เป็นองครักษ์แล้ว
เป็นอะไรวะน้องขาวไอ้น้องขาวเป็นอะไรวะ
ไปให้ดูเองเหรอ
ใช่แล้วจะตกใจมากเลย
เปลี่ยนไปเยอะเลยเหรอ
ไม่บอกมึงไม่บอกพวกกู
ไม่บอกให้เข้าไปดูเองให้เข้าไปลุ้นข้างใน
พี่เอาแล้วตื่นเต้นอีกแล้วเอาแล้วเราอยากจะรู้อยากรู้อีกแล้วว่าคืออะไรกันแน่ทุกคนครับ พี่หลายคนก็ดูคลิปมาทุกคนที่ผม ไปรับน้องขาวมาจากชายแดนฝั่งนู้น เพื่อนพี่ชายเขาเสียไปแล้ว แล้วก็ผมเอาตัวน้องขาวมาอยู่บ้านได้วันสองวัน แล้วผมก็มาส่งให้กับ คนลับแลองครักษ์รับตัวไปซึ่ง ตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งหรือว่าคนคนหนึ่งของเมืองลับแลละ ก็ถือว่าดีพี่น้องได้ได้ใช้ชีวิตในเมืองลับแลแล้วก็ได้เจออะไรใหม่ๆเจอเพื่อนใหม่เจอคนใหม่ๆให้น้องได้สบายใจขึ้น ผมก็ได้บุญ น้องก็ได้เจอทางที่ดี ก็ถือว่า ดีใจดีใจมากๆเลยที่คนลับแลช่วยเรา โอเค เดี๋ยวไม่เสียเวลาดีกว่า ไปไหมกิจ
นั่งพักแป๊บหนึ่ง
เอานะไปไปแล้วแต่
ว่านั่งคุยกันก่อน
เอานะคุยกันก่อนโอเคโอเค
เดี๋ยวเข้าไปดูว่าน้องขาวเป็นยังไงบ้าง
ใช่
ผ่านไปอาทิตย์กว่าๆหรือว่าเกือบอาทิตย์วะ
ถึงเราไม่ได้เอากล้องไปถ่ายให้พี่ดู แต่จะเข้ามาออกมาพูดให้ฟังแบบละเอียดทุกอย่าง ให้เข้าใจ ไม่ให้งง ไม่ให้แบบสับสนหรือว่าไม่ให้แบบคาใจ
เออแล้วก็พี่ เอฟซี บอกว่า คอมเมนต์มาในคลิปที่เราไปหมู่บ้านลับแลนะต้องบอกว่าพี่ๆครับมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านแบบชนบทซึ่งผมกับใหญ่ถ่ายได้นะเข้าไปถ่ายคลิปได้แต่ในตัวเมืองหรือในวังของคนลับแลนะ
อ่า
เราเปิดเผยไม่ได้เราให้ถ่ายไม่ได้ มันเป็นแบบนี้ทุกคนนะมันไม่ใช่ว่าเอ้าเนี่ยบอกถ่ายไม่ได้จริงๆมันไม่ใช่ในเมืองพี่มันเป็นหมู่บ้าน
ใช่ทีนี้พูดอธิบายให้พี่เข้าใจก่อน ว่าจุดไหนถ่ายได้จุดไหนถ่ายไม่ได้ จุดที่เราไปเป็นหมู่บ้านที่เราก็สามารถมองเห็นได้ไม่ได้อยู่อีกมิตินะเป็นหมู่บ้านที่
จะอยู่ในป่าลึก
ใช่เป็นหมู่บ้านชุมชนหนึ่งที่คนลับแลดูแลตรงนั้นด้วย
ลึกแบบลึกลับเลยอะ ก็คือสามารถปลูกของกินแล้วก็ส่งเข้าเมืองลับแลได้
ใช่แล้วก็คนลับแลก็เหมือนเข้ามาอาศัยกันและกันอย่างเงี้ยทุกคนผูกมิตรกัน
ใช่
อ่า ประมาณนั้นนี่พี่ ซึ่งเราไม่รู้เรื่องนี้แต่ว่าน้องชายผมรู้แล้วทุกคนนะ โอเค
ไปยังจะไปหาไอ้ข่าวแล้วไปพร้อมแล้ว
แล้วแต่พร้อมยังไง
เฮ้ยองครักษ์ไม่มาเหรอ
โอเค
ไม่มามาแค่คนเดียว
เดี๋ยวนี้น้องชายผมเดินป่าคนเดียวได้นะทุกคนนะแค่มีสร้อยอันเดียวนะไม่เป็นนะ
นี่เริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้วเริ่มแบบคล่องตัวอะไรมากขึ้นละ
ไปไปหาข่าวกัน
ไป
ไปทุกคนเดินทางไปเดี๋ยว
ตั้งกล้องมา
ไม่ต้องตั้งกล้องก็ได้เราปิดกล้องไว้ก่อนเลย
เออ
แล้วกลับมาค่อยอธิบายให้พี่ฟังดีกว่าพอตั้งกล้องไปก็เหมือนพี่เห็นบรรยากาศเดิมๆภาพเดิมๆใช่ป่ะ ว่างเปล่าเราปิดกล้องไปก่อน
ได้
กลับมาค่อยเปิดกล้องให้พี่ตีเล่าอีกครั้งหนึ่ง
จะ เอาไว้ไหนเอาไปเอาเข้าไปได้เหรอ
เดี๋ยวเก็บไว้ให้ไม่ได้
แต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องทำการถ่ายไงดีกว่าไหมรถไม่อยากตั้งกล้องแล้วแต่
พูดถึงถ้าตั้งกล้องมันก็เหมือนเดิมนะ
ใช่ไงตั้งกล้องพี่ก็เห็นบรรยากาศเดิมๆ แล้วก็ว้าไปเหมือนเดิมอยู่แล้วใช่ป่ะภาพก็นิ่งไม่แมนขึ้นไหวแล้ว สู้เราแบบว่าปิดกล้องไปเลย
เอาไว้ไหนโทรศัพท์ไว้ไหน เอากล้องไว้ไหน
เดี๋ยวเก็บไว้ให้ก็ก่อนก็ได้
นะเก็บยึดไว้ก่อนมันยึดไว้ก่อน
ไม่ไม่ผิดกฎใช่ป่ะ
ไม่ผิดเราเข้าไปได้แต่ทำถ่ายถ้าเขา
ห้ามถ่ายห้ามห้ามเข้าไปจับห้ามจับทุกอย่างเข้ามาถ่ายอ่ะ
เขา ถ่าย
ถ้าเราไปแต่เราไม่ถ่ายก็จบไม่มีผลเลยแต่ถ้าเราไปแล้วทำผิดกฎเราก็จะลงโทษแค่นั้นเอง
ได้ได้ ได้ได้ แอบถ่ายกันไม่ได้กินนะ
ไม่ได้แม่
ไม่ได้คือไม่ได้กฎคือกฎทุกคนต้องทำตามกฎนะเดี๋ยวกลับมามานั่งเล่าให้พี่
มามามา
เอฟ ซี ฟังว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกับน้องข่าวบ้างทุกคนไป
ไปกิน
ไป
โอเคทุกคน
ยังไงมาละ
ตอนนี้ พวกเรากลับมาแล้วแล้วก็น้องชายบอกว่า ออกมาด้วยจะขอมานั่งคุยด้วย ตอนนี้เล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าน้องข่าวเป็นไงบ้าง
ทุกคนครับ
อย่างที่ผมเข้าไปผมดีใจอย่างแรกคือน้องข่าวไม่ได้เป็นแค่องครักษ์ธรรมดา ไม่ได้เป็นแค่องครักษ์อย่างเดียว ก็คือรับหน้าที่ฝึกเรียนเป็นหมอดูแทนหมอดูที่เสียไป พี่ๆครับ น้องตั้งใจมากๆคือ ทำทุกอย่างเพื่อทดแทนบุญคุณของคนลับแลที่เขารับไปเลี้ยง
แล้วก็ต้องบอกว่าน้องมีพรสวรรค์ด้านนี้อยู่แล้ว
อ่า
อยู่ๆท่านก็มองเห็นถึงความเก่งเรารู้น้องผีก็บอกแนะนำด้วย แนะนำเจ้าขาวนะบอกว่าลองดูไม่เสียหาย
อ่า น้องใฝ่รู้
ใช่
อยากจะเรียนรู้ อยากจะขอความรู้
ซึ่งมันเรียนรู้กันได้ทุกคนทางนี้แต่ว่าต้องใช้ความคือว่าจิต
ตั้งใจจริง
ตั้งมั่นจริงๆแล้วก็ต้องอ่าถือถือศีลที่เขาต้องให้ถือด้วย
ๆใช่ ต้องมีกฎเกณฑ์
น้องขาวตั้งใจมากพี่น้องขาวเป็นหมอดูคนต่อไปทุกคนนะ
พี่ๆครับ เสียดายมากๆ ถ้าผมได้เก็บบรรยากาศตอนที่เห็นน้องนั่งเรียนพี่จะดีใจจะตื้นตันมากๆที่จะได้ช่วยเหลือเด็กคนหนึ่ง
นั่งสมาธินิ่งมากเขาเข้ามากอดเราเวลาเข้าไปอ่ะ
ใช่จำเราได้นะ ไม่ใช่จำไม่ได้พี่กลับมาเข้ามาว่าอย่างแรกคือสวัสดีแล้วไอพี่คำแรกที่น้องพูดได้คือสวัสดีครับ
ใช่
แต่ว่าอาจจะไม่ชัดไม่แจ่มแจ้งเหมือนเรา
ใช่
แต่น้องมีความพยายามสุดๆ ที่ทำให้เรารู้ว่าน้องไม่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 เหมือนแบบไม่อ่อนแอ
ใช่
เห็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้ว น้องไม่ทำตาม น้องเอาเยี่ยงอย่างสิ่งที่ดี ไว้เป็นแบบให้ตัวเองแบบมีแรงผลักดัน
อืม
พี่ครับ
ก็
อ่ะอยากให้กินเล่าให้ฟังหน่อยนะว่าทำไมน้องถึงเลือกเรียนทางนี้
อ่ะก็เขาบอกเขาอยากช่วยเมืองไงที่รับเขาไปรับเขาเขาไปเลี้ยงอ่ะ
ทดแทนบุญคุณว่างั้น
ใช่ เขาบอกเขาอยากเออ
แล้วก็
ให้เรียน ตามจริงเขาบอก องค์ไอ้พวกพระราชาเขาบอกให้เป็นแค่องครักษ์เขาบอกมีอะไรที่ใหญ่กว่านี้ไหมแบบอยากรับหน้าที่ให้ดีกว่านี้
อ๋อ อยากทำมากกว่านั้นอยากทำมากกว่าที่เป็นองครักษ์
ใช่ เขาเลยบอก
น้องก็เลยขอแบบเรียนรู้วิชาทางนี้
เพราะว่าพระราชาก็คิดได้อ๋อหมอดูอ่ะไม่ไม่อยู่แล้ว
ตอนนี้หมอดูในเมืองลับแลขาด
อ๋อ
เขาก็เลยเออ
พอดีเลยก็คือ
เพราะว่า
เขาได้รับหมอดู
การที่จะเป็นหมอดูก็คือต้องละทิ้งหลายๆอย่างนะทั้งเรื่องของครอบครัวเรื่องของอะไรเงี้ย น้องก็เลยไม่สนใจเรื่องนี้อยู่แล้ว ไม่มีอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าในในสมัยก่อนต้องการคนที่รู้เวลาล่วงหน้ารู้อนาคต เพราะว่าในการทำนายอ่ะมันมีผลต่อเมืองมากๆมีผลมากๆในการทำนายล่วงหน้าเพราะว่าพวกเขาจะตั้งรับมือไว้ทันอะไรจะเกิดขึ้น
อาจจะมีเรื่องการคลาดเคลื่อนแต่ว่ามันอาจไม่มากนะเห็นในที่ผมเดินดูในโหราศาสตร์ตรงเนี้ยอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลทุกคนนะ ก็อยากให้พี่ใช้วิจารณญาณการชมทุกคนเชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรดูความบันเทิงได้นะเราไม่ได้บังคับให้พี่เลย โอเคทุกคนวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆไอ้พี่เชื่อกอหลังในตัวนะโอ้ตัวเบลอเลย ปิงแล้ว ขอบคุณมากกิตขอบใจมากที่พาเราเข้าไป
ไม่กลับยัง
เดี๋ยวกลับละ
โอเคเดี๋ยวเรากลับแล้วเหมือนกัน
อันนี้ถือว่าอัปเดตได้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 มาแคมปิ้งได้มาเข้าไปเยี่ยมน้องขาว ได้ให้พี่รับทราบว่าน้องขาวยังสบายดี แล้วก็อยู่กับคนที่ดี พี่ครับ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้ได้เจอน้องขาวแต่ทำให้น้องขาวได้เจอคนลับแลทุกอย่างแม่งมันเชื่อมโยงกันหมดนะเหมือนวงจรที่กำหนดมาแล้วอะว่าต้องเป็นแบบเนี้ยนั่นเลยนะ
อืม
โอเคกิตฝากดูแลน้องขาวทีนะ
โอเคเดี๋ยวกลับก่อนนะ
ถ้าไง มีอะไรช่วยบอกเราพร้อมไปช่วยเสมอบอกน้องขาวด้วยว่าเป็นห่วงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เดี๋ยวเราคอยดูแลน้องขาวอีกทางหนึ่ง ถ้าว่าง น้องขาวออกมาเที่ยวหาเรา เราพาน้องขาวเข้าเที่ยวตัวหมู่บ้านมาเล็ก โอเค
ไป
ไปพี่ครับเจอกันคลิปหน้าทุกคนขอลาน้องก่อนเจอกันคลิป
เดินทาง
ไปเดินทางกลับกันทุกคน
เจอกัน
เดินทางปลอดภัย
โชคดี
โอเค